มันไม่เนี่ยสังเกตไหมที่มันหักไปหนึ่งสองสาม ที่เราตอนสองข้างเพื่อเพิ่มจำนวน เพราะว่าการทำพันธุ์ไผ่ทางหมดมันต้องทำเยอะ ถ้าเราตัดยอดปุ๊บแขนงแตกใหม่สามอย่างนี้ครับออกเป็นสามเงี้ยเราตัดกลางก่อนเลยครับสมมติว่าเราตัดกลางนะตัดออกไปเลยครับ
อืม
แล้วแขนงข้างมันจะใหญ่ รอเมื่อไหร่ที่กาบตรงนี้มันแกะได้เมื่อไหร่เราก็หุ้มมันนั้น
ผมสองตุ้ม
ครับหุ้มสองตุ้ม
อันดับแรกต้องตัดยอดก่อนใช่ไหมครู
ตัดยอดก่อนครับ
เพื่อให้แขนงมันออก
อ่า
ครับได้
สมมติว่าไผ่อย่างนี้ครับทางหมดเนี่ยมันจะไม่มีแขนง
อืม
นะครับเราตัดทั้งกอเลยครับถ้าจะทำพันธุ์ต้องตัดใจด้วยนะครับถ้าไหนทำพันธุ์ต้องตัดทั้งกอนะครับ
ตัดทั้งกอ
ตัดทั้งกอแล้วตัดใบทิ้งหมดเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีผล
ต้นเดียวก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ครับ
โอ้
ไม่ออกครับ
คือคือเราต้องทำเป็นแปลงเลยครับผมแปลง
โอ้ โอ้โอ้
ครับ
ไอแปลงทำกิ่งพันธุ์ก็แปลงกิ่งพันธุ์แปลงโชว์ลำก็แปลงลำ
เทคนิคนี้ผมเรียนผมเรียนเกือบสามปีแต่พี่รู้ภายในสามนาทีเอง
ครับขอบคุณ
ครับผม
อ่าความสามารถที่ยืนบันไดแล้วมัดเชือกเมื่อกี้ได้ครับ
ยืมบันได ครับผม
จะแบบตกต่ำหรือตกสูงก็ได้ครับ
ได้ครับผม
นี่ครับเราทำความสะอาด
ล่ามแปลละเอียดน่าดูเลย
ทางมนพี่บัณฑิตบอกว่าเท่าไหร่นะกี่วันนะสิบห้าวันตัดลงถุงได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีรากอากาศนี่เขาเรียกรากอากาศนะ
ต้องเอาตกต่ำสูงด้วยเหรอแปลโอ้แน่นอนจริง
ถ้าเราตัดแล้วมีเนี่ยแกะเปลือกแล้วมีรากอากาศนี่เราหุ้มเลยครับแป๊บเดียวเจ็ดวันเริ่มออกแล้วปล่อยสิบห้าวันแกะ
ครับผม
ถ้าไม่มีรากเราก็หุ้มได้นะครับหุ้มไปเลย อย่างนี้ครับหุ้มไปเลยมา ถ้าเราหุ้มแบบเมื่อกี้ เราจะได้อันเดียว
อันเดียว
อ่ะ เราจะขาดทุนกำไร เพราะลูกค้ารออยู่เยอะ <laughs>
ครับครับ
ไปตอนยังไง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เนี่ยเนี่ย
ไม่เขาถาม
แอบมาเรียนด้วยกันเนี่ย
อ่ะ
เขาถามว่าพี่อะตอนหรือยัง
ตอนแล้ว เพราะว่ายังไม่มีอะไรให้ตอนแล้ว
ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมไปอยู่หลายปีแล้ว
อ๋อ
อ่ะตอนตัวนั้นมันแย่เลยนะครับผม
เราไม่ต้องข้ามต้นก็ได้ครับเรามัดอย่างนี้ก็ได้
คือขอให้มันแน่น
ที่ที่ไขว้สองรอบเนี่ยเพราะว่า
ดึง
มันมันจะแน่นกว่า
ครับผม
ลมก็ไม่แรงต้นไม้
โอ้มีน้ำ
ต้องแน่นเนี่ยเชือกเมื่อกี้นี่ไป
ทำไมสั่นจังเลยฮะ
ต้องแน่นครับผมไม่แน่นไม่ได้ครับผม
ต้องแน่น ครับ
ครับผม
อันนี้คือเราต้องแช่น้ำก่อนไหมครูไอ้ตัว
อันนี้ขุยมะพร้าวต้อง
ต้องให้น้ำมันเข้าไปอยู่อ๋อ
ผสมน้ำพรมๆหน่อย
ครับผม ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก็ได้
ที่ระดับพี่บัณฑิตเขาใช้น้ำเปล่าเลยครับเขาไม่ไปแช่น้ำยาเลี้ยงรากเลย
เลย อ๋อ
ครับผม เราต้องมีอุปกรณ์ช่วย
ผมยังสอบเซียนไม่ติดยังได้แค่เรียงกระตอง
แต่แต่ขอเน้นย้ำอย่างเดียวครับคือต้องสะอาดนะครับตัวเนี้ยต้องสะอาดมากครับผมต้องฉีดออก
อ่าฉีกให้หน่อย
แปดสิบบาทแล้วครับ
ฉีกให้หน่อยมันใหญ่ไป
สร้างมูล
แปดสิบบาทแล้วอ่ะ
โอ้
ครับผม อ๋อโอ้ไม่ไม่ต้องเอาไอถึงไอแอลกอฮอล์มาเช็ดครับไม่ต้องครับ
ลองดูก็ได้
<laughs> จะปล่อยมุกอีกแล้ว
ถ้ากัปตันนี่ต้องอะไรเฟมัสเขา
เออ อ่า
โย่งไปทำเวิร์กช็อปตอนที่สวนพี่เลยเนี่ยพากันไปหมดเลยไป
อ่าได้ครับ
ครับผม
ครับ
ทำเวิร์กช็อปพากันเลยคนละกิ่งละกิ่งแจก
อ่า
นั่นเนี่ยดีฮะ
ไปเลย
อ่า
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
สาแก้วอยู่กับโย่งแหละ
โอ้ เอาเลย
อ๋อ
ไปแจกเลยคนละกิ่งละกิ่ง ทุกคนได้ตอนหมด
อืม
อืม
เราจะได้คู่หนึ่งเพิ่มจำนวนปริมาณแล้ววิธีเอาออกก็คือใช้สิ่ว สิ่วคมๆหน่อยครับ ตอกเข้าไปตรงนี้ครับ ไม่ใช่ตอกจากด้านนู้นครับตอกจากตรงเนี้ยมันจะกระเด็นลงมาเลยครับ
ทีเดียวครับ
อ๋อ
ทีเดียวเลยครับตับ
ตอกทีเดียว
ครับผม
แล้วก็ซางหม่นที่สำคัญต้องตัดแขนงด้วยนะครับหัวใครไม่รู้
ครับ ครับผม
<laughs> แต่กิ่งนี้ไม่ได้สำคัญนะครับบอกได้เลยมันจะมีแตกขึ้นมาใหม่อีกสองสามกิ่งก็ช่างต้องให้อย่างที่บอกครับต้องแตกใบกิ่งใบบานหมด
ครับผม ครับผม
แล้วก็รากตรงนี้ต้องเป็นแก่สีน้ำตาลนะครับค่อยเอาลง
ฤดูกาลที่เหมาะสมในการตอนนะครับ
หน้าฝนนะครับ
หน้าฝนครับผมน้ำ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยโอเค
ถ้า
หน้าแล้งมันจะเสียน้ำเยอะ
สมมติว่าเดือนนี้ตุลาใช่ไหมครับถ้าเราตอนแล้วมันออกรากแล้ว ถ้าถ้าไม่มีเวลาหน้าหนาวไผ่พักตัวเราไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยรากมันอยู่ในนี้ครับ เดือนเมษาปีหน้าเราเอาลงมาแช่น้ำแล้วก็มาชำก็ก็ได้ครับ
เออคุณ
ความมหัศจรรย์ของของไผ่ทางหมดมันเป็นอย่างนี้ครับ
ครูครับอ่า ในกรณีกรหนึ่งเนี่ยมันอายุอายุของลำไผ่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราตัดหมดเลยแล้วก็ถ้ามันออกกิ่งไหนเราก็สามารถตอนได้เลย
ตอนได้เรื่อยๆครับ
ตอนเรื่อย
โอ้
ถ้าปลูกทางหมดงานมีงานชุกทั้งปีครับ
ๆครับผม
ครับแล้วถ้าเราตอนไปมีใบขึ้นมาเดี๋ยวหน่อใหม่ก็ขึ้นมาครับหน่อใหม่ขึ้นมาพอมัน
โอ้
หน่อบินสุดเราก็ตัดใหม่ก็มีให้ตอนอย่างนี้ตลอดครับ
ครับผม
อืม
ครับกอหนึ่งเนี่ยพี่บัณฑิตบอกว่า กอหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยได้สักสองร้อยครับ
สองร้อยตุ้ม
อ่าตอนหมดทุกกิ่งเราไล่ไล่ไล่ลงมาใช่ไหมครับเราขุดเง่าได้อีก ขุดเง่าออกไปชำได้อีกครับ
อืม
นะ
อ๋อขุดเหง้าก็เหมือนวิธีเมื่อกี้
อ่าลำอ่อนใช้ไม่ได้ครับอย่าไม่แนะไม่แนะนำมาไปใช้งานเพราะว่าลำอ่อนที่เราตัดเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ไผ่อายุปีสองปีลำอายุลำมันยังไม่ใช่
ครับผม
เราทิ้งไปเลยครับหรือเอาไปไปทำชีวมวลอะไรบดย่อยอะไรทำฐาน
พี่ถามนิดนึงระหว่างระหว่างเอ่อปลูกกับเหง้ากับปลูกกับกิ่งตอนเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตไหนดีกว่ากัน
สร้างหมดนะครับที่ผมทดลองมาแล้วปลูกจากเง่าเนี่ยผมได้ปีละหน่อแต่ปลูกจากตรงนี้ครับ ถามคุณเน่งได้ครับ สามเดือนได้เท่าไหร่ สามหน่อแล้วครับแล้วหน่อ
นอนเลย
ปลูกจากกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยของสร้างหมดนะครับ หน่อที่สองนี่เท่านี้แล้วนะครับ
ถ้ารดน้ำสม่ำเสมอแปดเดือนเราขายได้ครับ
ก็เหมือนของเราอะ
มันมันจะออกมาเยอะ
ครับ
ครับผมอ่ะแต่ต้องรดน้ำ
เนี่ยสูงละ
อ่าใช่ไหมของพี่เล็กก็สูงอ่ะ
สม่ำเสมอครับผม ครับผม
ที่
โอ้ ไม่รู้
อ่าสังเกตซางหม่นมันจะมีที่บนหม่นเขาเรียกว่าขาวใช่ไหม
ใช่
ที่ขาวขาวใช้ได้หมดเลยครับแต่ถ้ามันแก่แกนๆสภาพอย่างเงี้ยเราตัด
ไม่ได้
ไปใช้งานดีกว่าครับแล้วก็ใช้ลำใหม่เนี่ยตัดยอด
ครับผม
แล้วแขนงจะแตกใหม่ ช่วงที่เราตัดยอดเงี้ยตาที่เปิดเนี่ยแค่เดือนเดียวเราก็ตอนได้แล้วนะครับ
ตอนได้แล้วเสียงเรา
อ่าได้แล้วของพี่เล็กก็ได้ครับ
แล้วโยงไป
แต่มันเล็ก
เล็กไปรอ
มีอะไรสงสัยไหมฮะ
เฉลี่ยไอแปลงนั้นนะครับผมแนะนำว่าปีขอให้ได้อายุสักปีหนึ่งปี
สิว สิวด้านข้างสิว
ปีครึ่ง
แล้วแต่เรานิ้วนึงอะไรประมาณนี้
ครับผมใกล้แล้ว
ตอกเข้าไปด้านข้างทะแยงเข้าไปในนี้ครับ
ได้
หรือหรือมีดฟันลงมานี่คู่เลยก็ได้ครับ มีดฟันลงมาตรงนี้คู่เลย อย่าไปเรื่อยนะครับ
ไม่ใช่ไอแปลงอ่ะตั้งแต่ปลูกอ่ะ
ใน
อ่าสักปีครึ่งดีกว่าให้จำไว้ประมาณ
เราตัดโคนเลยได้ไหม
ครับผม
ลงมา
อ๋อสร้างหมดไม่ออกไม่พร้อม
อันนั้นดูที่สีผิว
มันจะออกจากข้างบน
ดูที่สีผิวของลำ
อีกเทคนิคนึงถ้าจะให้เร็วนะครับ
คือให้ใบมันแก่ก่อน
อ่ะอ่ะ
ครับผมแก่ถามตรงนั้น
จบอ่ะ
ไม่ของของนั้นถามว่าก็คือว่าจะตอนน่ะดูยังไงดูผิวลำดูอะไรต่างๆนะครับ
ขาว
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 ขาวอยู่
ครับผมมันไม่ไม่ไม่ได้นับที่ปีนะตัวนั้นอ่ะ แต่ถ้าแปลงที่ทำได้คือเฉลี่ยหนึ่งปีปีครึ่งคือคือทำเริ่มทำได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงปีน่ะอย่าไปทำเถอะมันมัน
ปีปีครึ่งตัดยอดได้เลย
ข่มขืนเด็กไปข่มขืน
ครับผมเป็นใช่ใช่
เด็ก
ปีครึ่งนี่คือตัดยอดได้ทุกลำ
ครับผมแต่ว่ากรณีที่เรา
แล้วแตกทีนี้
เลือกลำก็คือว่าลำที่มันมีสีผิวอย่างที่คุณโยว่ามีแป้งนั่นแหละ มันทำได้ แต่ถ้ามันไม่มีแป้งแล้วนะมันติดยาก
ครับ
ก็คือตัดทิ้งดีกว่าเอาไปใช้
อ่ะอีกเทคนิคนึงอีกวิธีหนึ่ง
ประธานโยก
ไอตัวด้านบนสุดเนี่ยที่เราจะแขนงเนี่ย เราให้เว้นตอนขึ้นไปประมาณคืบหนึ่งฝนตกน้ำมันจะเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยครับมันจะเร่งให้รากตรงเนี้ยออกเร็วมาก ครับ ถ้าอันนี้ออกไปแล้วเราก็ตัดรู้ว่าตัดออกไปก็ตัดเหลือไว้ตรงนี้ให้น้ำมันไปอยู่ในนี้ มันจะเร่งเร่งให้ช่วยรากออกเร็วครับ
ครับครับ คือข้างบนมันจะออกก่อน
ครับ
อืมแล้วก็ตัดออก ตัดให้น้ำเอาลงตรงนี้ โอ้
กอหนึ่งที่บัณฑิตบอกได้สองร้อยใช่ไหมเราเอาแค่ห้าสิบพอไร่หนึ่งร้อยต้นได้ห้าพัน
ครับผม
ต่อกอ
ต่อหนึ่ง
ครับผม แต่สมัยก่อนคุณตาบุญช่วยบอกว่ากอละหมื่น
กอละหมื่น
กอละหมื่น
จริงนะครับ
เพราะว่าต้นละสองร้อยบาทนี่
ครับ
<laughs> แต่ว่าแกซื้อมาต้นละสองพันตอนเริ่มต้นของแกนะครับ ตาบุญช่วยบอก
นี่ผมซื้อคุณไปต้นละห้าสิบบาท
ครับผม แต่ว่าแกทำเอามาเจ้าแรกอ่ะ อุตรดิตถ์อ่ะ ต้นละสองหมื่นเออไม่ใช่สองพัน
อ่าครับ
แต่ว่าแกมาขายต้นละสองร้อย
มีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
แล้วเฉลี่ยแกได้
ไผ่ตัวอื่นเลยครับผม
กอละหมื่น
ไผ่
ต่อปี
ไผ่ตัวอื่นหลักการเดียวกันครับ
ไผ่ดำอะไรพวกนี้
หลักการเดียวกันครับ อันไหนไม่มีแขนงตัดยอดเลยครับ เดี๋ยวก็ออก
อืม
สังเกตครับนี่นี่นี่อย่างเงี้ย ตัดเลยครับ เดี๋ยวก็ออกเอง
ไอ้นั่นใช่ไหมหนอบิน
ไม่ครับนี่มันเขาตัดมันหัก
ถ้างั้นเราก็
ภายในไม่มีแขนงตัดยอดเลยครับ เดี๋ยวก็ออก
เราก็นับข้อเลยว่าเราจะเอาลำนี้
เพราะไผ่มันต้องดิ้นรนสร้างเนี่ยต้องรับแสงแดดต้องมีใบรับแสงแดดนะต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมา
เราก็รู้เลยว่าข้อเราคงตัดปลายไว้ก่อน
ก็เราคิดว่าเรา
ขึ้นอยู่กับ
ตอนแค่ไหนก็
ในการที่เราจะขึ้นไป
เฉลี่ยสองถึงสามเมตร
เอาง่ายๆตรงนั้น บางคนขี้เกียจก็คือทำต่ำๆเลย
ต่ำก็ได้น้อย
ครับผมได้น้อย
ต่อในตะกี้มีเรื่องจะต่อ
ถ้ายืนอย่างนี้ก็ได้ไม่เท่าไหร่
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยคือตัดหมดเลย
ใช่ครับ ของผมแปลงแม่พันธุ์เนี่ยพันกรเนี่ยผม
ต้องแยกเลยนะครับ แปลงที่ทำกิ่งพันธุ์กับแปลงที่เลี้ยงลำแปลงทำหน่อต้องแยกกันเลยครับ ให้ชัดเจนเลยครับ ปลูกผสมกันไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ตัดหมดแล้วเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น มีผลเสียยังไง
คือมันก็เอาไอ้น้ำเลี้ยงหรือว่าพวกอาหารไปเลี้ยงลำใบพวกใบมัน
นะครับ มันก็ไปบำรุงใบของมันต่อไปมันไม่ออกครับ
สร้าง
อีกเทคนิคนึงคือ
ทำให้มันเกิดวิกฤต
ครับผม
เขา
คือเอา
เพื่อสืบพันธุ์
ใช่ใช่ให้มันเอาตัวรอด
ทำให้เกิดวิกฤตเพื่อสืบพันธุ์
กอนี้กับกอนู้นสองกอกอนี้จะตัดยอดไว้ไว้ไว้ตอนกิ่งแต่กอนู้นจะเก็บไว้
เอาไว้ใช้ลำก็ได้ครับ
อ่าไม่มีปัญหา
แต่อีกเทคนิคนึงสำหรับคนปลูกใหม่นะครับ ผมผมลองอันนี้ผมตัวผมเองครับไผ่สองปีแรกเนี่ย หน่อมันจะยังไม่ใหญ่ครับ ที่เขาบอกว่าปีแรกหนึ่งนิ้วปีสองสองนิ้วปีสามสามนิ้วครับลำที่เราต้องการใช้เนี่ยคือสามนิ้ว เพราะงั้นสองปีแรกลำแค่สองนิ้วเนี่ยเราตัดทำพันธุ์ให้หมดเลยครับ มีกี่ต้นร้อยต้นเราตัดทำพันธุ์ให้หมดเลยครับ แล้วพอปีสองเราตัดทำพันธุ์เสร็จแล้วเราได้พอละปีที่สามหน่อขึ้นใหม่ เราปล่อยขึ้นเป็นลำเลยครับ เทคนิคนี้ครับ เพราะงั้นคนที่จะได้ทุนคืนเร็ว คนที่เอาไผ่ไปปลูกเนี่ย คืนทุนเร็วคือสองปีแรกตัดทำพันธุ์เลยครับ
ได้กิ่งพันธุ์
ได้กิ่งพันธุ์สองปีแรกประธานโย่งตัดตัดกี่เมตรนะ
สามเมตรของผมเฉลี่ยสามเมตรครับ
อ่าตัดสามเมตรสูงจากพื้นสามเมตรนะครับแล้วจะได้กิ่งพันธุ์ออกมา
ตอนเลย
ไม่ต้องไปกลัวว่าไผ่ซางหม่นมันจะตายครับ บอกได้เลยไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ที่มหัศจรรย์มาก มีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะ
ครับ
หน้าหนาวหนาวๆอากาศหนาวหนาวๆเนี่ยรดน้ำเข้าไปก็ออกหน่อนะครับ
มันมีของแปลงของพี่คนหนึ่งฮะตัดตัดได้เลยฮะอีกปีหน้าก็ตัดทำยอดได้เลยฮะแถวๆสระแก้วครับ
อยู่ที่สระแก้วครับ
ครับ อันนี้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
คนมีมีคนไปช่วยตัดเลย ช่วยตัด
บอกไปทำเวิร์กช็อปเลยที่นั่น
เดี๋ยวเวิร์กช็อปที่นี่เลยครับของกัปตันเลยครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอะไรอ่ะ
อันนี้เห็นเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเนี่ยหน้าตาสวยไหมเนี่ยนี่คุณแม่ของน้องฟ้ามิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์ปีห้าห้านี่แหละ
โอ้ยเยอะนี่นี่
พ่อเขาหล่อ
นี่มาเจอลูกเอ่อลูกชายเขาเป็นครูสอนดนตรีน้องฟ้า
อ่ามาเจอกันโดยบังเอิญดีกว่า
คือพี่พี่จะรู้